ก็สวัสดีครับนี่คือรายการ nakarin castgame นะครับนี่จะมา cast เกม angel ที่ต่อจาก Angel Tales นะครับไม่รู้ก็ณโอกาสนี้ก็ได้มีโอกาสมาโครงเรสเกมนี้นะครับ เพื่อความนี่ฮะจะเล่นแบบเป็น2 วันติดเลยนะครับ แต่เป็นไปนะ แป๊บ เดี๋ยว พี่คะ เสียงนี้เสียงฟ้าได้เลย มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง เอ๊ะฟ้าวะ ใครกันน่ะ พี่คะพี่คะ เธอเรียกผมด้วยคำว่าพี่แสดงถึงความแตกต่างของอายุที่น้อยกว่าผม ของเธอ พี่คะตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นแล้วผมได้เสียงเงียบ แต่ความเพิ่งตื่นอากาศยังสบายอยู่ รู้สึกอยากจะใช้เวลาสักพักมันกิ้งได้ประมาณแบบนี้ ขออีก5 นาทีได้ไหม ผมพยายามเจรจาให้เสียงงเงีย ไม่สกีบสักนิดนี้ ไม่ได้นะคะผู้ปราด เขาผู้หญิงคนนี้ก็เรียกชื่อของผม นั่นตื่นนอนต่อเลยแล้วไปเจอกันนะคะ เธอพยายามดึงให้ ถาม เอาหน้าอีกสัก5 นาทีนะ ผมพยายามต่อรองเธอ ให้ตัวเองได้นอนอีกต่ออีกสัก อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ดังนั้นยังสบายยังไม่สายมาก ขอเล่นไปสักพัก อีก5 นาทีไม่ได้แล้วนะคะ ผมนั่งตัวเสร็จแล้วขยับโต๊ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้ใจเย็น ใจเย็นตรงนี้ตรงนี้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเราเรียกว่า หาแล้วพอแล้วผมน่าขยาว อาการหือจะรู้เลย นอนตื่นก็ได้ <coughs> โอ้ยฟ้าเรียกอีกแล้ว ดูดิกว่าจะลุกขึ้นมาได้น่าฟ้าก็เรียกที่ขนาดดู หมี ขอบใจนะฟ้าที่อุตส่าห์พี่เช้าแบบนี้ค่ะ ที่ผมรู้สึกว่า ต้องมีการปลุกไหมก็ต้องรบกวนตั้งแต่ที่ สวยแปลกๆก็โอ้สวยจังเลยฟ้าวันนี้สวยจังเลยเป็นฟ้าถึงก่อนเลยเดี๋ยววันนี้ก่อนไม่รู้เดียววันนี้สวยเลยโอ้ยใหญ่ใหญ่ด้วยไม่ใช่ ตัว เช้านะคะ ลงมาแล้วข้างล่างจากค่ะ แปรมัวแล้ว เฮ้ยแต่บันไดไม่มีวะ เอาละ การก็สมาดูดีกว่า เรียบร้อย พี่คะเห็นหรือยังเดี๋ยวก็ตะโกนตามมาจากชั้นล่างเรียบร้อยแล้วจะลงมาเดี๋ยวนี้แหละ ตะโกนกลับไปก่อนที่จะเดินลงมาที่ประตูและเปิดมันออก ค่ะ เช้านี้จะทานข้าวเช้าหรือเปล่าคะจะหาอะไรทานที่มหาวิทยาลัยเลย แต่พี่ตั้งสักครู่นะ ก็ฟ้าและมองนาฬิกาที่แขวนผนัง ตอนนี้ยังมีเวลามาก เหลือพอจะให้ทานข้าวที่เช้าที่บ้านได้ แต่คงเพราะผมเพิ่งตื่นยังไม่รู้สึกหิวมากนัก อ๋อเดี๋ยวหาอะไรทานที่มหาวิทยาลัยเลยน่าจะดีกว่า พี่ยังไม่ค่อยหิวน่ะเอาไว้หาอะไรทานที่นี่แล้วกัน แต่ฟ้าว่าเวลาเรายังมีเรียนอีกเยอะ อาหารเช้าไม่สำคัญนะคะ ก็นั่นแหละ ถึงอะไรแล้วก็ค่อยหามาทานที่นั่นนะพี่ว่าถ้าอย่างนั้นคงไม่มีปัญหาค่ะ งั้นรีบออกกันเถอะ เมื่อกี้ตอนก่อนมันวิ่งไงเอาโหวิ่งไป10นี่มีใหม่เนี่ยโอเค นี่ก็ใหม่ พี่คะมีอะไรเหรอ พี่ลืมของอะไรไหมนะ เดี๋ยวพี่ก่อนนะ หนังสือเรียนครบ เครื่องเขียนครบอย่างก็โอเคดี ไม่ได้ลืมเลยนี่ ถ้างั้นเราเดินทางกันเถอะค่ะ ไปเดินที่จังหวะไม่เร็วมากนะ ถ้าเวลาเหลือเยอะ วันนี้ผมสบายอารมณ์ พี่คะเอาเรื่องที่มีธุระอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะมีเลยนะ ถ้างั้นเอาเรียนกลับบ้านด้วยกันนะคะได้สิ เอาให้เจอที่ไหนล่ะ ตรงใต้ตึกดีไหมคะ ใต้ตึกมันเหรอ ดีนะ มันมีมานั่งด้วย ถ้าเหลือนักเรียน เสือฟ้าจะไปรอใต้ตึกนะคะ ผมยืนนะฟ้า ที่นั่งมันเดียวกว่าไม่งานแล้วเกิน โอ้ยยังไงมองฟ้า มองฟ้าเหรอครับมองหน้าผมอยู่เนี่ย ค่อนข้างแจ่มใส แดดไม่แรงมากนะ อากาศแบบนี้คงจะดีสินะ แน่ใจ นี่อากาศดีจังนะ นั่นสิคะ นะคะที่เจออากาศแบบนี้ช่วงต้นหน้าฝน หน้าฝนหน้าฝน เอ๊ะพี่ไม่รู้เหรอคะ เดือนนี้ก็หน้าฝนแล้วนะ เดี๋ยวก็การเรียนแล้วก็ร่วมกันแล้วล่ะ ร่วมมันเหรอ ทำไมเหรอคะเอ๊ะพี่ไม่แน่ใจว่าเหลือคันที่ไหนที่ใครบ้างนะ รู้สึกเหมือนว่าที่บ้านเราไม่ค่อยมีรถใช้กันเลย เพราะว่าตอนเย็นเรากลับมาเช็คก่อนกันค่ะ ถ้าเหลืออะไรพรุ่งนี้เสาร์ก็ออกไปซื้อกันเลยนะคะ พี่ฟ้าเสนอว่าเป็นแผนที่ดีนะ เดี๋ยวเจนพี่เข้าไปเช็คดูบนหลังตู้แล้วกัน ผมเดินคุยกับฟ้ามาเรื่อยๆกระทั่งถึงบริเวณป้ายรถประจำทางหมู่บ้าน อันนี้ไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ นั่นสิ เพราะว่าเขาออกมาช้าเกินไป ใช่นะคะแต่ก็แปลกจริงๆนะ ก็โล่ง รถสักคันก็ไม่มี หรือว่า อุบัติเหตุไงล่ะ เฮ้ยมันเรื่องแปลกๆกันด้วยวะ อุบัติเหตุ ให้มันต้องมีคนได้รับบาดเจ็บสินะคะรถติดเขาก็ต้องเคลียร์พื้นที่ แล้วเจ้าหน้าที่มาเก็บหลักฐานด้วย นี่มันไม่แย่หรอคะ แย่เลยกัน มีคนเดือดร้อนอยู่นะคะแล้วเราสองคนเป็นมวยยืนคุยกัน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ให้มึงหลอนเมื่อกูแค่สมมติ เมื่อผมกำลังยืนอยู่ในคนเจ็บ แต่เฉยๆกับการที่เราเกิดขึ้นนั่นแหละ เดี๋ยวสิ อะไรของฟ้ากันอะ ที่ให้ตัวหน่อยเฉยๆว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นก็ได้ เอ๊ะยกตัวอย่าง ไอ้ก็มีอุบัติเหตุสิคะ ให้ดูตัวอย่าง เฮ้ย ดูเหมือนฟ้าจะรู้ตัวแล้วไม่มีอุบัติเหตุโอ้ป่วย เธอแดงก่ำฮะจนเห็นได้ชัด มีพี่บอกให้สมมุติล่ะ ตัวเองนั่นแหละที่อยู่ดีๆก็คิดแบบนั้นไปเอง แต่ว่า เรื่องอุบัติเหตุมันดูเหมือนเกิดขึ้นจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ใช่ไหมล่ะคะ ฝรั่งก็คิดแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม เสียงกลบเกลื่อนด้วยโดยผมเป็นพวกนั่นก็นะ แต่ว่าไม่เชื่อมันก็ไม่ใช่มันเถอะไงก็ พี่ว่าคิดว่าฟ้าเป็นคนดีมากเลยนะ เอ๊ะ คิดดูดีคิดดูสิถ้าเป็นคนอื่น ได้ยินเรื่องอุบัติเหตุ ก็คงเฉยๆยกเส้นธุระของตนเองไปแล้วแต่ฟ้าก็รู้สึกเป็นห่วงจนออกหน้าตาแบบนี้ ชื่อเป็นคนดีมากเลย แหม มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะผมก็แค่พูดในสิ่งที่ตัวเองคิดเท่านั้นเองแต่คราวหลังก็ ลองฟังให้ดีๆและก่อนแล้วกันค่ะ ฮะ ฮ่าฮ่าฟ้าเข้าใจค่ะเอากูเอาผิดเลย <coughs> มันจึงทาจบแล้วทาพอดี ฟ้าคะ รถมาแล้วมาเถอะ เอ๊ะ ยังรถติดอยู่นาน ในที่สุด กูฟ้าก็ถึงหน้ามหาวิทยาลัยโชคดีนะที่ไปเราค่อนข้างติดมันทำให้ผมมาวิทยาลัยสายกว่าที่คาดไว้แต่ว่าอีกไม่กี่สิบนาทีเราจะเข้าในคาบแรกแล้ว รีบเร่งฝีเท้า แต่ถ้าว่า เฮ้ยเร็วใครดึงวะ เดี๋ยวมันแล้วจะก็ชากที่จากด้านหลัง พี่คะเร็วสิคะมันกูอยู่ข้างหน้านี่นะ ได้ครับเดี๋ยวเขาเราพี่จะเร็วนะ เอ๊ะเข้าเช้าเหรอคะ เข้าเช้าโอ้ มันจะได้เขาไปกินตอนพักเที่ยงแหละ ไม่ดีนะคะถ้าเกิดโรคกระเพาะขึ้นมา ทำมือกันนะคะ คนรู้สึกเป็นห่วงผมแต่ส่วนก็ออกไปช้าไป ที่สองหน ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมาก ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เดี๋ยวพี่แวะซื้อขนมปังทาน รองท้องไปก่อนก็ได้แต่ว่าพี่บอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรสิงั้นพูดก่อนนะ เอ็นคะ ออกไปเลือกแล้วค่อยคุยกันทีหลัง เขาเริ่มมาฟังแบบฟ้าแล้วรีบตรงไปอาคารเรียน คอมเย็นว่ะ ตอนที่ปล่อยผู้คนและแอบหวังว่ารู้ว่าอาจารย์ยังไม่มา ตัววิ่งนั่นเอง เฮ้ย นั่นน่าจะเป็นพี่มิตรีนะครับโอ้นี่พี่มิตรี พี่น้องตาแปลกๆนะทำไมตัวเรามันหล่อจังเลยโอ้ยหล่อจังเลยเหมือนหน้าเหมือนผมเลยสมัยไหร่อะ โอเค แล้วตาผมก็เลยเป็นพี่คนหนึ่ง พี่คุณครับไม่รู้ว่าทำไมแต่เสี้ยวเวลาที่ผมรู้สึกแปลกๆรู้สึกความคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด ไม่อาจอธิบายได้ว่ารู้สึก งั้นก็ครับ แล้วก็เหยียบเธอบดบังให้มันหายไป ผมเหลือบมองตามไป มันต้องไป เฮ้ย อ่อนแล้ววะเสียงกิ่งเข้าเลยนำสติผมกลับมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เวลามัวคิดเรื่องแปลกๆแบบนี้ บอกตัวเองก่อนที่จะเดินเข้าไปในห้องเรียนปลาย ในห้องเรียน ดูเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนก็ จะเข้านั่งประจำที่กันหมดแล้ว นักศึกษาและคนชม ครับเมื่อกรีบ พี่มาพอดีเลยมาบ้าง มาโผล่เป็นตัวประหลาดในขณะผมค่อยๆก้มตัวลงผ่านโต๊ะพวกเขา เข้าไปที่ห้องตัวเองผมก็นั่งหยิบหนังสือและสมุดปากกาขึ้นมาแล้วที่เริ่มฟังบรรยายของอาจารย์ของวิชา แปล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 เอาที่ครับแล้วก็ทำงานทำไมอ๋อเอาละ และในที่สุดมึงอ่านแค่วิเดียวไง ในวันแรกผมก็จบลง นี่ในปราดในปาดในปาด นี่ชั่วโมงยังเพี้ยนเพี้ยนจากปราดซึ่งเป็นนักปราชญ์กลายเป็นปราชญ์ แออ่อนแอ นี่ได้ชื่อผมเพี้ยนก็มีคนที่คนเดียว โอ้นี่เหลือกันระยะโอ้ไปโอ้หน้าตาไม่มีตีเลยวะ ทำไม ไงถ้าทำเบอร์อยู่นานๆน่ะม่วนมันดึกสิท่า มันเปิดฉากเรื่องกล่าวการเรื่องส่วนตัว ที่ทำเป็นประจำสิ่งที่กัลยาพอเพื่อระหว่างผม ดูจะกี้ยการเรื่องส่วนตัวของผมยิ่งกว่าคุณแม่ซะอีก ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอด้วยล่ะ เกี่ยวอะไรกับฉันงั้นเหรอนายคิดว่าถ้าเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่แสนดีอย่างฉันอยู่วันนี้อยู่อาจจะมีชีวิตรอดมาถึงทุกวันนี้หรือไง คุณพูดเข้าสิคราวนี้ก็ต้องให้เธอดูแลตลอดงั้นแหละ นั่นเหรอดูเหมือนว่าจะช่วยความจำนะ ให้ฉันช่วยกระตุ้นความทรงจำของนายสักหน่อยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องโมโหกันด้วยล่ะ เราไม่ได้เจตนาว่าเธอจะช่วยอะไรไปบ้าง เพียงแต่ ไม่เป็นหมัดใหญ่ๆวะแต่ว่าบางทีก็นะอะไรก็อยากทำอะไรโดยไม่มีใครมายุ่งยากมาก ที่ฉันรักนายทั้งนั้นเลยเหรอ เออ เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ก็หมายความว่าไงกันล่ะ คือเราเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะ ให้ผู้หญิงคอยตลอดมันก็ เอ้ย เออ <coughs> เลยยายเอามือทุบหลังผมอย่างแรง เมงติ มันสามมิติเลย ที่แท้ก็อายนี่เองทำเป็นวางท่าฮะ เรื่องของนาย จะมาใส่เรื่องหยุบหยิบแบบนี้ด้วย มันหยุบหยิบของใครไม่เคยสนใจ ยี่บ่อยนะเปล่า ไม่มีอะไรเอ้ยเอาไป ผมจะพูดมามั้ง ถ้าเขาใช้ก็ว่าไปเอง เรื่องนั้นช่างมันเถอะว่าแต่เฮียมาหาแค่ชีวิตส่วนตัวของเราสินะ คุณเพ่งเลยอายนี่เซนดีใช้ได้เลยกระออกครับ กระออกครับ ว่าต้องมีเรื่องลำบากมาให้แน่ๆวันนี้นายรีบกลับบ้านหรือเปล่าล่ะ แบบนี้แสดงว่าต้องจะลากไปได้ชัวร์ปฏิเสธเลยอย่างพานกดเอาเองต้องเป็นเหมือนสู้ดีกว่าก็ไม่นะมีหรือเปล่ามีสิ เฮ้ยมีหมูฟ้าเปล่าวะเฮ้ยบ้านมีหมูฟ้า เฮ้ยฉันตั้งใจจะแวะไปเที่ยวในเมือง ก่อนที่จะกลับบ้านซะก่อน ฉันตั้งใจจะชวนนายไปเที่ยวด้วย พูดแล้วไปด้วยกันหรือเปล่า ออกแบบนี้แสดงว่าตั้งใจหาเอาลูกหาช่วยแบบของแน่ๆ เอาเสียใจเลยดี ที่จริงก็ตอนนี้ฉันติดผมมันก็ไม่ได้อย่างนั้นหรอกนะมันก็ไม่มีธุระเฮ้ยมันไม่มีได้ไงอะไรก็มั้ง ไปก็ได้เยี่ยมงั้นเราไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยฟ้าเงือของฟ้าฟ้าฟ้า สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเฮ้ยบาทามงคล <coughs> ความพยายามถึงในเมือง ดูสิดูสิ ร้านเปิดใหม่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวมันก็เหมือนเดิมนะมานี่นะ เวลาทำเนื้อเขาต้องคือห่อหมกเอาฉันเห็นพูดสิ ห้ามขัดขืนสัญญากาศหมด ครับครับมีร้านเปิดใหม่เต็มไปหมดเลยดูสิดูสิ เรานี่พยายามสั่งดูเหมือนว่ามันจะออกทันที เออก็ทางนั้นอะไรกันยะ เฮ้ยฉันได้ไงกันเปล่านะ แค่พยายามทำตัวให้บอกแล้วไง มันฝืนแบบนี้แหละ นานนี่นะ เป็นคนที่บอกว่าสิ้นหวังสลับโสดนะเนี่ย ไงแล้วเอ้ยดีทำไมมีเรื่องแบบนี้ล่ะ แหมหมีปกติไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้จริงก็คิดอยู่บ้างเหมือนกันใช่ไหมล่ะอะไรของเธอกันเนี่ย เอ้ยนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้เลยนะ ไม่ต้องอายหรอกนะเราไม่ได้อาย รู้ตัวหรือเปล่าว่านายน่าจะไปหมดแล้ว ที่ร้องข่าวไปน่ะ รู้อายจริงแต่พูดเรื่องนี้ บอกตรงๆในชีวิตเกือบ20 ปีของผมอยู่20อะไม่เขียว18วะ ผมเองแค่ไม่สนใจเรื่องเพศตรงข้ามเลย ดินที่สันนี้ก็น่ารักดีฮะเหมือนเป็นเด็กผู้หญิงเลย มีสนุกขอบใจนะ ไม่ใช่ความสนุกนะ น่าทำหน้าแบบนั้นดิ ถ้าหน้าเราใครไม่ได้จริง น่าจะช่วยไปชมมันเองก็ได้แต่ไม่ได้วะ ฮะ ถ้าไม่ตกแค่เนี่ย ว้านี่คุณของมือกันยาน ไอ้ว่าเล่นมุกนะ อาการกันเลยไอ้ซ้ำจะตุ้มกันเลย บอกอาจารย์ครับสมองขึ้นมาทันทีเลยว่า ทำเกินแล้ว คือเราอธิบายเลยนะ ว่ามาสิ ตัวยาว ครับ คือรู้ว่า เอว่า ไป ไปกันเลยอำเภอผู้เลยมาคนเดียวที่ของ ก็ไม่จริง ก็เสร็จทำไงเดียวเรา รอบนี้เดี๋ยวผู้หญิงคนหนึ่ง ตา จะทางเชียวเวลา อ้าวพี่มาทำไมแถวนี้ล่ะครับ อ๋อพอดีพี่แวะแถวนี้เฉยๆจ้ะ แล้วปลาล่ะ ปลาไม่ได้ขายกันไหนนะ พี่กันนะจริงสิมันไม่รู้จักพี่เขานี่ไม่พี่อัชราเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านก็เมื่อ10 วันนี้เองที่จริงเขารู้สึกว่าแฟนสาวเป็น บ้านหลังข้างๆมีครอบครัวย้ายอยู่ เป็นเพื่อนสองคนเพิ่งย้ายมา สวัสดีจ้า พี่ชื่ออัชรา กวาดไม่ออกน้องนางฟ้า กัลยาค่ะฉันก็คุณค่ะ ชีวิตจัดนะจ๊ะ เช่นกันค่ะ อ่ะจริงสิช้าเขากลับบ้านไปก่อนเลย ที่เห็นคลิปด้วยกันนี่นะเวละมึงแล้วใช่ไหม บอกมึงแล้วกูบอกในคลิปพี่ร้อยแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ น้องจะกลับบ้านด้วยกันนี่นะไปละไปละ กูบอกแบบบงเชียวันนี้เพิ่งรู้ได้ว่าพี่เป็นมีพี่เพิ่งมาทักน่ะจริงๆแล้วบอกเขาจะไปเล่นด้วยกันนะ ไปจ้ะ เลือกครับก็ได้นะ ไม่สบายใจแล้วก็คิดว่าคงจะ เฮ้ยใคร save กูวะ มัน save ให้แล้วนี่หว่าทำไมถึงออก1 2 3ปัจจุบันคือบทสี พี่ตุดีคลิปอยู่แล้วต้องกลับไปตอนนี้ฟ้ายัง รออยู่แน่ๆขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ ไม่ต้องขอโทษหรอก นี่กลับเถอะเดี๋ยวผมจะรอนาน ถ้างั้นเราขอตัวก่อนนะ บอกอะไรใครมีอะไรเออพี่หวยฟ้าอย่าทิ้งฉันไป โปรดเจอมือใช่ใช่ มันจะเป็นไอ้เจ้าเทลไอ้เจ้าเทลจบไปแล้วนั่นแหละ ตอนนี้สิ่งที่ผมคิดก็คือหวังว่าฟ้าคงรออยู่ที่ตรงที่เคยไปกันตรงไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าโชคดีที่เข้าข้างของช้างอยู่เรา ฟ้าคอยนานไหม คอยนานไหม พี่ว่าฟ้า พี่ฟ้าว่าพี่ไม่ควรถามแบบนี้เลยนะเอ๊ะทำไมล่ะ รู้หรือเปล่าว่าฟ้าวิ่งมาแค่ไหนกันแล้ว2 ชั่วโมงเชียวนะตั้ง2 ชั่วโมงคนที่ติดร้านเนี่ยนะ มันก็น่าจะบอกฟ้าก่อนสิคะ เออแค่พอดีอะ โอ้ย ถึงก็ตาม หมดข้าวไม่ก่อนก็ไม่มาหาฟ้าเลยนี่นา นี้ก็มีจำเป็นในการ จะไม่มาหาฟ้าเลยมันก็ทำนั้นแต่ บางทีไม่กล้า บอกหรอกว่า ต้องกดเราไอ้แต่เรื่องแค่นี้เสีย ว่าทำไมไม่ตอบน้องของเราชอบคนมันลุกร่นมันก็ได้แหละคะ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ เริ่มควรจะบอกฟ้าตรงๆกันเลย ครับ เอากันเถอะบ้านเธอก็รู้ออกมาจากของอัจฉริยะ ก็มันยาวนะไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเวลาพวกคุณน้อยเท่าถ้างั้นเราขอบคุณนะคะ บลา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  บ้าไปไปอัจฉริยะแล้วแต่เรื่องที่เป็นเนียนที เข้าใจแล้วค่ะ เราพูดกับผมยังจบจริงๆก็น่ากลัวอยู่แล้วนะคะ แต่ปล่อยให้ฟ้ามาแบบนี้ ก็นั่นแหละแถมในฟ้าก็น่าขำอยู่นะ และยังมองข้ามความคิดฟ้าแบบนี้ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ถึงแม้ว่ารู้สึกเคืองอยู่บ้างแต่เคืองอีกแล้ว ควรว่าเคือง ไปสู่ตัวยิ่งรู้สึก พยายามไม่ให้เห็นอีกแค่กัน <coughs> ร้านเลย ว่าพี่จะเป็นสัญญาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราค่อยกลับมากันเถอะค่ะ เราผิดสัญญาจังเลยฟ้าเดี๋ยวเรามัดจุกนี้เลยนะ เอ๊ะสกติอีกทีนะคะพี่ มันติดนะเลยเพื่อนเสื้อหัวไว้มืด มืดไปหมดเลย เป็นผู้ชายนะคะฝนเรื่องหยิบแบบนี้เหมือนผู้หญิงแน่ฟ้าไม่ต้องยืนหัวเราะจับอย่างพี่ดิ ก็พูดได้สิ ไม่ใช่ฟ้ายืนหัวนั่งเลยนั่งที่นั่งเหรอคะ มันก็ไม่ใช่แบบนั้นหรอกจะยืนนานใครต้องเมื่อยอะแหม พี่ก็บ่นพูดสักคำฟ้าก็ไม่เทียบเลยนะคะแล้วหล่อน้องสาวตัวเองชมว่าเท่อะกับนั่งรถหรูไม่ดูเมื่อย พี่เลือกนั่งดีกว่า แต่อุ้มอยากได้คำชมจากน้องคนอื่นเหมือนกันนะคะ ว่าฟ้าไม่มีเสน่ห์พอไม่ให้เป็นน้องสาวนะไม่เป็นแฟนนะ เออมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเอ๊ะ อันนี้พี่ก็อยากบ่นเฉยๆเท่านั้นแหละแต่ก็นะ ก็บ่นพี่ก็จะเต็มใจที่ให้น้องสาวอย่างฟ้าได้นั่ง ส่วนตัวเองก็อยู่น้องสาวคนเดียวของพี่ ฟ้าขอโทษนะคะขอโทษอะไรกันไม่ได้โกรธสักหน่อย แต่ว่าก็บอกไม่ได้โกรธเลยวะ ไม่ค่อยจะโกรธแล้วพูดอะไรออกมาแบบนั้น ก็นะช่างมันเถอะ พี่เริ่มอยู่แล้วสิถ้างั้น เฮ้ยกลับบ้านเลยค่ะ เฮ้ยจะฟ้ากันเลย ในหมู่บ้าน จะได้เจอพี่ ไม่รู้นะไม่ต้องมาถึงมากันเลย บอกตัวเองเพราะวันนี้คือเราเดินจะว่าดีไหมหรือจะรู้แล้ว พี่ชายคะ เดี๋ยวสิอับสร สวัสดีค่ะพี่ชายพี่สาว อ้าวว่าไงจ๊ะ เรียกเลยเหรอ ค่ะ จะวิ่งทีหลังก็อะ ดีค่ะคุณกาน้องฟ้า สวัสดีค่ะพี่อัชรา อับสรสวัสดีจังนี่เจพี่ไปเจอพี่สาว เฮ้ย มีอะไรกันเหรอคะมีสิ เขาเป็นอัชราไม่สมองเอ๊ะเราเหรอ ก็ใช่สิ เรื่องสำคัญผมจะบอกเมื่อเช้าทำไม เมื่อเช้า อ๋อ นึกออกแล้วล่ะค่ะ ธุระอะไรเหรอคะใช่แล้วน้องฟ้า ตอนนั้นสำคัญอยู่นะ ป่ามันไม่ว่าอะไรคะ ใช่ครับ จะยืนคุยตรงนี้ก็ได้นะครับ งั้นเข้าบ้านเราแล้วกันฟ้าขอโทษจริงๆนะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยมันจะยากกว่าที่คิด ว่าเป็นการไม่ดีนักที่จะให้ยืนคุยเรื่องของคนเขา เลยต้องแยกตัวอยู่แบบนี้เอาละมันจะคุยธุระไม่นานหรอกมั้ง ไปถึงข้าวราวไปดีกว่า รายงานข่าวช่วงเย็นของเจ้าของเพื่อนนี้เอาละเด็กได้ตามผู้บอก ไม่สถานการณ์ไม่ช่วยตัวหน่อยอย่าโกง ไม่เป็นช่วงทำไปเรื่อยถ้าเวลาเราพัฒนากับผู้ ไม่นานแค่ไหนกันนะตอนนี้จนกระทั่ง ที่เสียงเคาะประตู ฟ้าขอโทษนะคะที่ต้องพูดแบบนี้ผมก็ไม่ได้โกรธเลยนะ อยู่นี่ ฟ้า คุณใช้เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ โดนที่พี่คิดแฮะเอ๊ะใครที่ฟ้ารู้แล้วค่ะ พี่ป่านต้องรอฟ้าทำข้าวเย็น ทานอยู่ รู้แบบนั้นไปเล่า ก็มันไม่กินอีกคะ เออฟ้าหัวข้าวทานเอง เฮ้ยก็ทำเสร็จแล้ว ไม่เป็นไร อันนี้ก็ ฮะ เอาพูดจากพี่เป็นคนที่ควรทำอาหาร บะหมี่ร้อนๆซุปไข่ดาวได้เลย จากนั้น ก็ได้เวลาแล้วพูดสักที เดี๋ยวเราค่อยหลับตาลง แล้ววันนี้ พี่เพก็จะให้ค้าคาใจไป เรื่องของผู้หญิงคนนั้นที่ผมเจอเมื่อเช้าเข้าเรียนลักษณะท่าทางมันไม่ตายเหลือเกิน แต่ผมรู้สึกแปลกๆที่ค่อนข้างจะประหลาด รู้สึกว่าอธิบายได้ คืออะไรกันนะ พยายามเรื่องนั้นแล้วขี้เท่าไหร่ก็ไม่ออก ขี้เท่าไหร่ก็ไม่ออก คุยแล้วไป ขอจบเพียงเท่านี้ครับ See you again today อย่าปืน.